สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ร้าน Modernhair Shop นะครับจะพามาดูอีกหนึ่งสินค้าของเรานะครับ เป็นเบาะนั่งสำหรับเด็กนะครับผมนี่ตัวแพ็กเกจกล่องด้านนอกก็จะเป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาแกะด้านในให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่ามันจะประมาณไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ หลังจากที่เราแกะกล่องมานะครับ ด้านในจะเป็นพลาสติกใสหุ้มอีกทีนะครับผม เดี๋ยวเราทำการแกะเลยนะครับ ครับผมนี่ จะใหญ่แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ เขาจะมีหนังเป็นปูพื้นให้นะครับ เอาไว้วางตรงราวบันไดขึ้นนะครับนี่ ตัวเบาะก็จะเป็นทรงแบบนี้ครับสี่เหลี่ยมนะครับ ด้านนอกเป็นหนังนะครับ นุ่มนะครับ แล้วก็จะมีซิปนะครับ เดี๋ยวเปิดซิปให้ดูนะครับ นี่นะครับ ด้านในจะเป็นฟองน้ำแบบนี้นะครับ นะครับ นุ่มเลยนะครับตัวนี้นะครับ นั่งสบายนะครับ นะครับ ขนาดเบาะนะครับจะเต็มพอดีกับเก้าอี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ นะครับ ให้ดูความหนานะครับ นั่งนุ่มสบายนะครับ นะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจเบาะนะครับทักสอบถามเข้ามาที่หน้าเพจได้เลยนะครับผม สินค้าเรามีพร้อมจัดส่งครับผม นะครับขอบคุณครับ